ไปล้อคือปอกกับนั้นพลาดครับ
นี่มือสังหาร
หมดเร็วหมดเร็วหมดเร็ว เอ้ย เรียก งง หมดสิทธิ์รุ่น ศูนย์ทันที เอาแล้ว ศูนย์ เอาละ ระเบิดมาละ ระเบิดมาละเออ
อย่างเล่นมาตั้งนานอ่ะ
มาละ
มากับมาได้
โดนระเบิดครับ
โดนระเบิด
มาแล้วระเบิดแหมลูกหนึ่ง อันนี้เล้งเกตก็เลยเล้งกันสีเหลืองนะฮะ อ่าครับตอนนี้สองลูกนี่ สองลูกนี่ฮ้อนๆหนาวหนาว ผมว่าสีเหลืองนี่ผ่านเลยมัวมันเด่นนะ
กลุ่มหลังเขาศูนย์หมดเลยเขากายิงเลย
นี่ละดำมาแล้ว
มาแล้วสามแต้มเอ้ย ลูกนี่เดี๋ยวขอดูนิดนึงครับ ถือว่าขาบเส้นพอดีครับได้อยู่ครับ
ถ้าขนาดนี้ต้องไปหน้าอย่างเดียวมาหลังได้
ครับต้องวางหน้าอย่างเดียวครับแล้วถึงจะยิงกลับได้
มาหลังจบรถ
ยังได้อยู่ครับ
ถ้ามาจนเพื่อนเพ่นะ
เอาละสีเหลือง สีเหลืองก็ <laughs> เออ ตั้งหลังนี้ต้องล็อกเกตอินวันอย่างเดียวแล้วครับ
ทำคะแนนมาขนาดนัก
ตีออกเห็นนี่
ห้าเกตเกต ค่ายนี้แล้ว ผมก้าวไป วางยิงได้เลย
มาแล้ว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 เอ้ย
มันมา
อืม
มันมาแหงแต่ไปมาตรง
ต้องเลือกแบบนั้น
เอาหมดที่
อ่า
นี่แต้มเดียว
มาได้ยังผมก็มาได้แล้ว จบมาแล้วอันผมก็ได้ก็นี่เรากินวันอย่างเดียวนี่ ผมได้สามยังมาได้ยังก็ยัง ข้าจะเอานี่ก็ลุกนี่ มาฆ่ากันนี่
อันนี้เล้งลูกเหลืองนี่ <laughs> ตีตีออกตีออกอีนี่เล้งลูกเหลืองนี่
เอ๊ะพาเจ้าที่สีเหลืองออกนะ โอ้
น่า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 เอ๊ออกไม่เบี้ยวเหมือนต้องเกณฑ์สักคนเนี่ย
เออพอกำนันได้แล้ว
เอาละ อ่าลูกนี้เล่นก่อนครับลูกนี้เล่นก่อนครับ ลูก
สามพอ
ลูกนี้เล่นก่อนครับลูกอาจารย์สามารถเล่นก่อนครับอ่า
บอกต้องเกกัน
อ่ายิงเพื่อหนึ่งแต้ม เยี่ยมครับได้อีกหนึ่งเป็นเท่าไหร่สาม
แต้ม สาม
สามแต้ม
เอาดีๆนะ
อ่า
ได้แต้มเลยนะ
อ่า
วางอย่างเดียวครับวางอย่างเดียวเพราะกำนันชนะเขาอยู่แล้ว
ห้าเอาห้าเลยเบิร์ด ห้าแต้ม ตุ๊บห้า
เอ้ยเกือบเกือบ ได้หนึ่งแต้มได้หนึ่งแต้ม
ขอหนึ่งแต้ม
โอเค
แต้มชนะเขาอยู่แล้ว เขาเนี่ยก็จะได้
พอแล้วบรรลุแล้ว
สองเสมอ
สองสองเสมอ เอาละสี่แต้ม
เอาสีแต้มกันกันนี่
เข้าสี่แต้มสองคนละ
โอ้ ต้องดวลกันใหม่อีกครั้งเลย
อ่าโอเค
อันป้าน้อยได้ห้าแต้มกันเนี่ย
ฮะ
พ่อน้อยอ่ะเขาได้ครั้งแรกสองแต้ม เมื่อกี้ได้หนึ่งแต้มเป็นสามแต้ม
อ่าต้องดูเนี่ย
แล้วอันนี้เมื่อกี้ได้อีกสองแต้ม คือจบสองนี่ได้สองแต้มใช่ไหม
ได้สองแต้มสองครั้งเลยเหรอฮะ
สองครั้ง อัน
อ่า
แล้วก็ได้หนึ่งแต้มหนึ่งครั้ง
นี้ครั้งแรก และได้หนึ่งแต้มเป็นห้า
อ่า ป้าน้อย อ่าโอเคครับเดี๋ยว มีกรณีศึกษาแห่งอันหนึ่งนะครับตะกี้ช็อตของอันปอกับนั้นนะครับ อ่า ลูกไหนตีมาจอหน้าเกตแล้ว และเขาคิดว่าเขาสามารถจบสองได้ นะครับ กลัวกลัวคนอื่นจะมาโดนเขาออก เขาใจซิดได้เลยว่าขออนุญาตจบ แต่มีข้อแม่นะครับมีข้อแม่ถ้าขออนุญาตจบจะต้องจบภายในครั้งที่สองเท่านั้น ถ้ายิงครั้งที่สองบ่เข้าถึงแม้ว่าลูกจะจอหน้าสามารถ ตีครั้งที่สามแหมกำได้เนี่ยก็คือบ่มีสิทธิ์แล้ว
ศูนย์เลยเนาะ
ศูนย์นาทีครับถ้าจบสองมาได้คือศูนย์นาทีถ้าขอจบนะครับ ขอจบต้องจบแต่ต้องจบภายในสอง อ่าโอเคครับตอนนี้ เขาได้แชมป์แล้วนะครับ อ่า
โอ้โหแพ้กะ
โอเคเฮ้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  เดี๋ยวเขา เขาฮือปอกกับนั้นช้ำใจแหมน้อย เพราะว่าเปิ้นจะต้องเป็นคนมอบเฮ้อ <laughs> นี่ครับ
แซมกับร้องแซมชิงคนลูกเหรอ
อ่า นี่เอาแกะออกเลยครับอ่า
แกะออกเลยหมอก สวมเลยจ้ะ
ม่วนดีหมด
หมอนเล่นม่วนดิ
อ่า
เดี๋ยวอีหมดเลยเนาะ
เออม่วนดีม่วนดี
ม่วนม่วนม่วน
อ่า
ตีบตี
ครับอันนี้เอ่อ ฮือปอกกำนันเป็นคนมอบเป็นเสื้อลายปลายางนะครับสนามปลายาง สีฟ้าอ่า ปอน้อยครับ นี่ครับ <laughs> รู้สึกว่าจะเต็มใจมอบเพื่อขนาด <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูก้นมันยิงนะครับเนาะ โอเค ขอบคุณพระคำนั้น <laughs> มวนครับมวนครับ
ครับม่วนม่วนครับอย่างนี้ม่วนม่วนดีม่วนดีม่วนดีครับครับ
มวนอยู่นะครับเนาะอ่า ครับ เดี๋ยวฝึกไว้มันๆเดี๋ยวมามาเล่นตัวมันๆครับ
ครับ ถ้าเล่นอย่างนี้ยังจะมีสมาธิกว่าเล่นอย่างตรงนี้ก็ได้
ครับ
อ่า
อ่าฝึกสมาธิจัดนักนะครับเนาะ
กว่าลูกออก
โอเคครับ
อ่า
ได้จะได้
อ่า